ความคิดของโอลาฟลูก โอลาฟก็บอกว่าเขาอยากจะให้มีฤดูร้อน เขาชอบแสงสว่าง
อืม
ให้มีแสงแดดส่องลงมาที่
มันฟังตั้งใจฟัง
my face
แต่เดี๋ยว
ใช่ไหม
แต่ หิมะไม่ควรจะอยู่ในอากาศร้อนนะหิม
ถูกต้องถูกต้องอันนี้เป็นแค่ความฝันความฝันของโอลาฟลูก
อืม
คิดเยอะจังเลย
ฟังไปวิเคราะห์ไปเป็นเรื่องเป็นราวอืม
ใช่ <laughs> วิเคราะห์ว่า
อืม
หิมะไม่ควรอยู่ในฤดูร้อนเดียวกันสิอย่าเพิ่งสิแอนนากับคริสตอฟก็บอกว่า อยากจะให้ฤดูร้อนกลับมาฤดูร้อนเป็นสิ่งที่ ที่เขาใฝ่ฝัน แต่มันเป็นไปไม่ได้นะที่ snowman จะอยู่ในฤดูร้อนจริงอย่างที่หนูเปลี่ยนว่าจริงด้วย อ่ะ
เห็นไหมเอ แอนนาก็ขึ้นไปที่เอลซ่าทำได้
จ้ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะหนูเปลี่ยนพูดถูกลูก
ที่ตรงนี้เนี่ยแต่น่าจะอ้วน
ในยอดภูเขา
โทษนะ
อ๋ออ๋อว่า
นะคะ มันก็ขึ้นยากใช่ไหมถึงแม้ว่าจะมี
ห้องไหน
พวกในใจที่จะ
บันไดบันได
ห้องแข็ง
อะไรนะ น้ำแข็งแต่มันก็ขึ้นไปยากนะลูก โชคดีที่โอลาฟค้นพบ
พยายาม
บ่นไม่บ่นก็เลยไปทำซ่อมบันไดทีไปดูไม้มาสองรอบ
stairway ทำมาจากไอซ์ใช่ไหมคะ
สุดท้ายไม้ไม่แพงหรอกแต่ค่าแรง
เพื่อที่จะขึ้นไปยัง Elsa Palace ขึ้นไปยัง
บ้านทำแบบก็แอบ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 
ไม้ถูก
ปราสาทของเอลซ่า
ไม้ดูอย่าง
เขา
ว้
ดีนะหมื่นเดีย
เจอ
า
ตอน
ว
ว
นี้เขาก็เจอเอลซ่า
ค่าแรงสองสามหมื่น
อย่างอย่างเขากำลังขึ้นบันได
ช่างดีเหรอ
แอนนาก็
ไปหาใหม่ไม่เอา
ร้องขึ้นมาว่า ว้าว เราจะขึ้นไปยังยอดปราสาทได้ยังไงดีเนี่ย
เอาไม้สวยทำอะไร
The palace was amazing
ไม้เนื้ออ่อน
แต่ว่าดีมากหมู่บ้าน
amazing ไหม เขาขึ้นเข้าไปเรื่อยๆ
ทำสวย มัน
ใกล้ๆกับประตูทางเข้าแล้ว
ทำสีห้องสวย ข้างในมันก็สวย
และแอนนาก็ไป knock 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 knock
ไม่ทน แต่มาทำ เทสทำอะไรเงี้ยสวย
ที่ ประต
พอูแกะออกมา
ประตูภาษาอังกฤษว่าไง
เอาไม้ ไม้เนาะ
แชร์
แชร์ที่ไหนนะคะ door ใช่ไหม
เป็น ดอก
สร้างภาพดี
ต้องทำดีเทสดีภาพ
The dog
After a moment
ดี แกะปักเอาอะไร
The dog
เออ the door
The on the the bus
the door ก็ เป
dog dog
มีคนผ่านมา
ิด
dog
พูดถึงนะ
เขาเจอกันยัง
มันเสียเยอะ เสียหายเยอะ
Elsa was worried to see Anna Elsa
แต่เรื่อยๆๆๆหมด
กังวลใจมากที่จะพบกับอันนา
พวกนี้แต่สีแต่เงา เป็นโครงการใช่ไหม
เธอต้องการที่จะกลับบ้านไปกับน้องสาวแอนนานะ
หลายโครงการเป็นมันทำโครงการทั่วประเทศ
แต่เธอก็รู้ว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ความลับของเธอเปิดเผยมาแล้วว่า เธอมีพลังใช่ไหม
เทสดีนิสัยไม่ดี
นอกจากนั้นเอลซ่ายังกังวลว่าพลังของเอลซ่าเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับคนหรือเปล่า
มันจะอันตรายกับอันนาอีก
อ่ะหนูเปรียบไม่งอน
โครงการนั่งกุ้งกุ้งนะ นั่งคิดถึงนะ
แอนนาบอกเอลซ่าว่า
ความคิดอะ น้าผมเนี่ย
ฉันฉันว่าพี่ต้องกลับไปกับฉันนะ
ถ้าอยู่นี้ยังจะโดนอย่างเงี้ย ที่แล้วก็ปงไหม
ฉัน
ผู้การยาปลากับยา
เอลซ่าพูดว่า
อ๋อ